อาการมอเตอร์ใช้งานไม่ได้นะครับ จะดังอืดอย่างนี้ได้ยินเสียงไหมครับ แล้วก็ไม่สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะสอนไว้สักสามวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เป็นไม้ อ่า แล้วก็ไม้จะสอดเข้าประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้วิธีการยกขึ้นนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ให้เฟืองนี้ขยับนะครับ เฟืองตัวนี้ อ่า ยกขึ้นครับ อ่า ยกขึ้นอีก อย่างนี้ แล้วก็วางลงที่เดิม ให้คลัตช์เข้าดีดตัวนะครับ ที่สองนะครับ จะมีประแจเบอร์ สิบสามนะครับ เอาไว้หมุนสะพานเฟือง ก็คือตัวนี้จุดนี้ แล้วก็จุดนี้เขาจะมีข้อต่อนะครับ ระหว่างเฟือง ตอนนี้มอเตอร์มันล็อกอยู่ เราจะหมุนน็อตสองตัวนี้ออก อ่า หมุนนะครับ จากนั้น จะงัดสะพานเฟืองขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า ขึ้นประมาณนี้ ให้ตัวเฟืองขับของเขานะครับ ออกจากอัน ออกจากกันแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ประกอบไว้ที่เดิม ประกอบไว้ได้เลยนะครับ ก็หมุนน็อตนะครับ หมุนเข้าไปเหมือนเดิม โอเค ล็อกให้แน่นนะครับ จากนั้นก็กดใช้งานได้เลยนะครับ